ขอเชิญร่วมงานเทศกาลบุญประจำปี เอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ เพื่อรวบรวมปัจจัย สมทบทุน บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญวัดใต้ศรีมงคล ในวันที่ 7 8 9 กุมภาพันธ์นี้ ณ วัดใต้ศรีมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 7 นาฬิกา ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน เวลา 15 นาฬิกา แห่พระเวสสันดรรอบเมือง กลางคืน ชมมหรสพสมโภชตลอดคืน ภาพยนตร์จอยักษ์จอใหญ่ จากรุ่งสุริยาภาพยนตร์ วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 5 นาฬิกา เริ่มเทศน์มหาชาติย้อนยุค เรื่องพระเวสสันดรชาดก กลางคืนชมหมอลำซิ่งวงใหญ่ วันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ รับบริจาคทั่วไป และรับต้นกันจากคณะศรัทธา ร่วมทำบุญกับมัจฉาพาโชค ตักบาตร108 ตักบาตรพระปัญจวัคคีย์ตักบาตรพระประจำวันเกิด สาวน้อยตกน้ำ หนูนาพาโชค นมัสการพระเจ้าใหญ่ และอื่นๆอีกมากมาย กลางคืนชมหมอลำซิ่งวงใหญ่ อย่าลืม เที่ยวงานบุญประจำปี เอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติย้อนยุควันที่ 7 8 9 กุมภาพันธ์นี้ ณ วัดใต้ศรีมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ดำเนินการโดย พระครูประหลัดสมัครอิสโร เจ้าคณะตำบลในเมือง เจ้าอาวาสวัดใต้ศรีมงคล พระมหาขวัญชัย พระมวังโส และคณะกรรมการทายกทายิกา วัดใต้ศรีมงคล
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน